มา นั่นไงนั่นไง เอาดิเอาดิ ล่วงมานี่ละมึงกูบอกเลย <laughs> ล่วงล่วงล่วง ล่วงเอาดิ <laughs> Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Battlefield V นะหรือว่า Battlefield 5นั่นเองเฮ้ยมีคนมายึดจุดตรงนี้นี่มาคนดู What the heck What the heck เอ้ยวันนี้นะครับเราจะมาแบบว่าเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันมันเป็นเกมแนว FPS เดินยิงนะทุกผู้ชมนะแบบสไตล์สมบุกสมบันสไตล์แบบว่า Battlefield นะคนดูนะเฮ้ยมันมีคนมายึดเราแถวนี้นี่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมหานานแล้วเอ้าแม่งเอ้ยอยู่ข้างล่างเพื่อน <laughs> snipe ซะด้วยนะโอ้ยนี่แม่งแม่นจัดเลยอ่ะโอ้โหเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมจะไปสอยเครื่องบินกันนะท่านผู้ชมนะ มาว่าโอ้โหแม่งเอ้ยโดนสอยวะ เดี๋ยว ลงตรงนี้ละกัน ฝั่งนั้นมันมีเครื่องบินไหมวะคนดูนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมไปหาแท่นยิงเครื่องบินกัน มันขี่เรือมานี่ว่าไอ้หนุ่มนี่ อยู่โซนนู้นอยู่โซนนู้นเพื่อน ไม่เห็นเครื่องบินมันเลยว่ะคนดู ไป มันยึดเราอยู่ฝั่งนั้นนะเพื่อน โอ้โห เอาดิเอาดิโอ้ เอาว่า มาดิมาดิ ผมจะหามันก่อนนะครับว่ามันอยู่ไหนในตัวที่มันแบบไล่ยิงเพื่อนเราเมื่อกี้ มันอยู่ข้างล่างนี่ว่ะ ปั๊บ Reloading Reloading สวยครับยึดจุดมาได้แล้ว Very nice นะมันย้ายไปร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ยึดจุด F อีกแล้ว แม่งกวนตีนจัดอะคนดูผมบอกเลย บนท้องฟ้ามันไม่มีเครื่องบินเลยมีอยู่คันนึงมีลำนึงคนดู ผมดู map ก่อนดิ map มีปืนยิงตรงไหนได้บ้างฝั่งนี้นะปืน ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน เดือดจัดเดือดจัดนี่ไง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  แม่งยังผิวอ่ะคนดู นั่นไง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 โอ้แต่ภาพแม่งสวยจัดเลยอ่ะ ภาพก็สวยเลยครับพี่ ป้อมยิงป้อมยิงฐานยิงอยู่ไหน โอเคแป๊บนึงนะคนดูนะฐานยิงเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะยิงถึงไหมนี่ ถึงไหมวะคนดูไปถึงอยู่ถึงอยู่ มา นั่นไงนั่นไง เอาดิเอาดิ ล่วงมานี่ละมึงกูบอกเลย <laughs> ล่วงล่วงล่วง ล่วงเอาดิ <laughs> จะแตกกันนะจะแตกกันนะเห็นไหม assist kill สวยสวยสวยพี่ผมรอเสริมอยู่นะครับฮาฟู ไหนแล้วมันโผล่ไหม ดูก่อนนะคนดูแม่งบินไปไหนวะ ผมว่าน่าจะเกือบแตกแหละหรือไม่งั้นก็แตกเลยแหละ <laughs> เมื่อกี้นี่โคตรโหดคนดู มันเอาเครื่องบินลงมาเล่นยังไงวะกับเพื่อน เงาโดดครับล็อกมาครับสวย อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้มุมนี้แม่งโคตรอับเลยมุมอับจัดอะ ไหนวะไหนวะมันยิงมาจากไหนวะ ฝั่งนู้นมีบินมาไหม ไม่มีไม่มีคนดูโอเค ถ้ามีบินมานะผมจะมาขึ้นรถต่อนะครับ ขึ้นเครื่องบินต่อมันยิงกันอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปเพื่อนไปเพื่อน รอด้วยรอด้วย ไปเลยเพื่อนโคตรีโคตรึงอ่ะ ไปเลยครับจ่าไปเลยครับจ่า โดดลงรถมาครับ อุ้ย นี่เดนี่เดดู สวยสวย เฮ้ย สวยแตกแตกแตก อุ้ยเกือบตายคนดูมุมนั้นน่ะ เฮ้ย เอาว่าเอาว่าได้อยู่ได้อยู่คนดูเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาตัวอื่นลงมาลง เอาตัว support ดีกว่าลงเพื่อนนะครับทุกผู้ชมนะเมื่อกี้นี้ in combat ว่ะ เนี่ยว่าจะลงเพื่อนซะหน่อยนะ ผมหาจุดลงดีๆก่อน โซนไหนได้วะคนดู เครื่องบินมันไม่มีเลยนะแถวเนี้ย โอเคไม่เป็นไร ลูกซองเลยครับบอกเลย อุ้ยโอ้ยโห What the heck อู้ ได้ไหมเพื่อนได้ไหม สวยสวยสวย เออ มีเพื่อนมาช่วยอยู่นะฮะ <laughs> โอเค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  อุ้ย อุ้ย เกือบตายเกือบตาย โอ้แม่งแม่นโพด <laughs> ปืนอะไรอ่ะ โอ้ซอบัสเตอร์ ปะโถโหดเกิน มันจะมาไล่ยิงเครื่องบินซะหน่อยนะนี่ไม่มีเครื่องบินฝั่งมันไม่เล่นเครื่องบินกันเลยคนดูดูดิ ผมจะลงไปกับเพื่อนยังไงวะตรงนี้1/8โอเค ลงไปช่วยเพื่อนหน่อยครับ ปั๊บโดดครับต๋อม แคนนารีครับ เพื่อนเราเข้าไปยึดฝั่งนั้นอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคมีเครื่องบินฝั่งมันตัวหนึ่ง เฮ้ยโห พี่เวอร์ นัดเดียวเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> สไนมันก็โหดเกินสไนมันโหดจัดเลยนะนี่ไอเนี่ยไอหนุ่มเนี่ย เอาเดี๋ยวมุมนี้ละกัน ผมลิงรอก่อนแถวนี้ ต้องมีคนอยู่แถวนี้เราต้องยิงยึดจุดเข้ากลับเข้าไปนะคนดูนะ เห็นแวบๆเนี่ย ล่วงขาแตก ขาแตกขาแตกอยู่ สวยแตกแตก <laughs> หัวแตกเลยครับพี่ เย้
No longer have control of objective Fox.
โอเค ผมหามุมเล็งยิงดีๆเลยอะ เฮ้ยฝั่งนู้นแม่งโดนมา ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เอาหนูแม่งโดนมา สวยขึ้นเรือได้แล้ว ไปเลยครับหัวหน้า เย้โหโคตรตึง ปรับได้นะ ปรับมุมมองเกมได้นะท่านผู้ชมนะ กลับไปยึดจุดนี้คืนก่อน มาเดมาเด วู้ฮู้กระโดดครับ ลิงก่อนแถวนี้มี สวย อุ้ยแม่งเอ้ยโดนจากไหนวะ เอาวะเอาวะโหดจัดโหดจัดมันมีแถวนี้แหละ มันดูเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแวบๆ สวยสวย เข้าไปเลยเข้าไปเลยเพื่อน ยิงคุ้มกันให้อยู่ไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลยมาฟรีน เฮ้ย ยังอยู่ในนี้นั่นแหละอยู่ในนี้ตัวหนึ่งนะครับ นั่นไงนั่นไงแวบๆ ในบ้านมีตัวหนึ่ง รออยู่รออยู่คนดู นี่เลยนี่เลยนี่เลย ผมพยายามที่จะเบี่ยงมุมยิงนะครับช่วยเพื่อน เอาวะเอาวะนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วตัวหนึ่ง ตายตายตาย ผมรอลิงช่วยเพื่อนอยู่นะครับคนดูนะ สวยเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เอาผมไปเอาเรือข้างล่างก่อนเด้อ โอ้โหแม่งเลยไม่ตาย เฮ้ย ตุยก่อนละกัน ก็จะมาหล่อยคนอื่นสักหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราได้ลงเครื่องบินมาสปาวได้ไหม
Been secured.
เต็มเหรอ เต็มเต็มเต็ม ลงเลยครับโอ้โหเพื่อนเราตุยไปแล้ว ยังโหดยังโหดเพื่อนเราแม่งโหดจัดเลย เนี่ยผมรอดูเครื่องบินฝั่งมันแม่งมีตรงไหนบ้างวะนี่ไง ตัวหนึ่ง ลงตรงไหนได้บ้างวะ มุดเลยเด็กครับมุมนี้ เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่ สวยสวยสวยแตกไหมแตกแล้ว สวยสวยโดนอยู่โดนอยู่โดนสปอตแล้ว ทำดีเพื่อนทำดีเพื่อน โอ้โหโดนสไนจากไหนวะ ไม่เงยโคตรแม่นน่ะหัวแตกเลยเหรอ นี่ยิงโดนหัวผมเลยเหรอวะโอ้โหดเกิน เตรียมลงครับเตรียมลงครับ เฮ้ยเพื่อนเราแม่ง คนไฟบินของแท้ ลงเนี่ยตรงนี้ Yeah very good เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> โดดครับ
Launch a JB2 targeting these coordinates. Coordinates received. Airstrike is inbound.
รอเลยหมอบรอตรงนี้นะครับคนดูนะ
The battle is nearly won.
เฮ้ยลงแล้วว่าโหขีปนาวุธ สปอร์ตแล้วครับ สวยโอ้โหโหด เอาว่ะเอาว่ะว้า มันหนีแล้วได้ไงวะ ไทย97ตึงเบรียเลยพี่
We've secured control of
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมBattlefield V นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าตึงเปี้ยเลยอ่ะพี่ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย